สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆ ขายเงินสดมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Honda Civic dimention เครื่องยนต์ 1,700 vtec lev เกียร์ออโต้ปี 2005 ค่ะ ด้านในนะคะเดิมๆเลยนะคะ เป็นเบาะหนังสีครีมนะคะพวงมาลัย power ค่ะ เกียร์ออโต้ค่ะ กุญแจรีโมทนะคะ รายละเอียดเรื่องราคาเดี๋ยวแอมจะลงไว้นะคะ ด้านล่างนะคะ ลูกค้าคลิกดูได้เลยจากลูกศรนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะสภาพเดิมๆเลยค่ะ รถพร้อมใช้งานเลยนะ อีกอย่างเนี่ยเป็นเครื่อง1,700นะคะ เป็นเครื่อง vtec lev นะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ สเกิร์ตรอบคันค่ะ รถสวยน่าใช้มากๆเลยนะคะ ราคาเบาๆนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากที่จะจัดไฟแนนซ์นะคะ โทรมาปรึกษาแอมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Honda Civic dimention เครื่องยนต์ 1,700 vtec lev เกียร์ออโต้ปี 2005 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ